นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูยกเลิกแผนการเยือนกรุงวอชิงตันในสัปดาห์นี้เพื่อหารือประเด็นสงครามกาซาหลังสหรัฐไม่ใช้สิทธิวีโต้มติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่เรียกร้องให้มีการหยุดยิงในสงครามดังกล่าวทันทีครับ หลังเผชิญภาวะหยุดนิ่งมาหลายเดือนคณะมนตรีความมั่นคง UN ก็ประสบความสำเร็จในการผ่านมติที่เรียกร้องให้อิสราเอลทำการหยุดยิงรอบใหม่นะครับ มติที่นำเสนอโดยสมาชิกที่รับการเลือกตั้งจำนวน 10 คนของคณะมนตรีที่มีสมาชิก10 ชาติ 14 ชาตินะครับเรียกร้องให้มีการหยุดยิงในสงครามกาซาโดยทันทีในช่วงเดือนรอมฎอนซึ่งผ่านมาครึ่งทางแล้วเพื่อนำไปสู่การหยุดยิงอย่างยั่งยืนและถาวรรวมทั้งเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันทั้งหมดโดยไม่มีเงื่อนไขและในทันทีมีการยกเลิกการปิดกั้นการนำส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและมีการปกป้องพลเรือนทั้งหมดในกาซาด้วย ทั้งนี้ผู้แทนอิสราเอลกล่าวว่ามตินี้น่าละอายเพราะไม่ได้ตั้งเงื่อนไขการหยุดยิงที่ผูกติดกับการปล่อยตัวประกันโดยฮามาสครับ
ค่ะทางอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการใหญ่ขององค์การสหประชาชาติออกมาเรียกร้องในวันจันทร์นะคะให้เพิ่มการส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์เข้าไปในฉนวนกาซาเพื่อสู้กับวิกฤตความอดอยากนะคะพร้อมกับบอกด้วยค่ะว่าเริ่มเห็นสัญญาณความเห็นพ้องในระดับนานาชาติที่อยากจะสื่อสารถึงความจำเป็นในการหยุดยิงในกาซาไปยังอิสราเอลตามรายงานของรอยเตอร์นะคะโดยกูเทเรสกล่าวระหว่างการเดินทางเยือนจอร์แดนด้วยว่าเห็นกระแสความเป็นไปในทางเดียวกันที่จะบอกอิสราเอลว่าการบุกภาคพื้นดินเข้าไปในราฟานั้นอาจส่งผลให้เกิดภัยพิบัติด้านมนุษยธรรม ราฟาซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของฉนวนกาซาและมีพรมแดนติดกับอียิปต์กลายเป็นจุดพักพิงสุดท้ายของประชากรครึ่งหนึ่งของฉนวนกาซาซึ่งต้องพลัดถิ่นจากการสู้รบในพื้นที่อื่นๆตลอดช่วงเวลากว่า 5 เดือนของสงครามครั้งนี้กูเทเรสได้กล่าวว่าอิสราเอลควรยกเลิกการกีดขวางการจัดส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์รวมทั้งอนุญาตให้รถขนส่งปัจจัยความช่วยเหลือของสำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานแห่งสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้หรือ UNRWA เข้าไปในพื้นที่ตอนเหนือของกาซาที่กำลังเผชิญภัยความอดอยาก ทางเลขาใหญ่ UN บอกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะให้มีการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมจำนวนมากในตอนนี้นั่นหมายถึงการเปิดจุดเข้าพื้นที่มากขึ้นการรวบรวมความพยายามของทุกภาคส่วนโดยไม่มีอุปสรรคและข้อจำกัดจากฝั่งอิสราเอลค่ะ ตั้งแต่สงครามในกาซาเริ่มต้นอิสราเอลก็ปิดกั้นการนำเข้าอาหารยาและเชื้อเพลิงของฉนวนกาซาโดยหน่วยงานให้ความช่วยเหลือให้ข้อมูลว่าแม้ว่าในเวลาต่อมาอิสราเอลจะอนุญาตให้มีการนำส่งปัจจัยความช่วยเหลือได้แต่ก็ต้องเจอกับอุปสรรคจากมาตรการตรวจสอบและความลำบากในการเคลื่อนย้ายสิ่งของข้ามพื้นที่สงครามนะคะทางอิสราเอลปฏิเสธว่าไม่ได้ปิดกั้นการนำส่งความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาค่ะและความรับผิดชอบในการจัดส่งสิ่งของต่างๆนั้นอยู่ในความดูแลขององค์การสหประชาชาติและหน่วยงานด้านมนุษยธรรมที่เข้าไปในพื้นที่นอกจากนั้นยังกล่าวโทษกลุ่มฮามาสด้วยค่ะว่าขโมยสิ่งของบรรเทาทุกข์ซึ่งทางฮามาสก็ได้ออกมาปฏิเสธในเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ